สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับมื้อนี้ นะครับแอดมินเฮากะช่องตามห้อยระยธรรมของเฮานะครับพาท่านเข้ามา ชมอาสมฤาษีสามภพดาบสนะครับ ตอนนี้เฮาเข้ามาแล้ว เดี๋ยวสิ ไปเบิ่งอาณาจักรของปู่ฤาษีดาบสนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็ <coughs> เฮากำลังนำหาอยู่ กำลังตามหา เดี๋ยวจะให้พาไปเลาะเบิ่งอาณาจักรนะครับ ในเขต นะครับ เขามานี่ก็มีแตะปานะครับปลาหินแห่ เนี่ยเขาเรียกว่าโคกหินแห่นะครับ โคกหินแห่เป็นโคกที่ เขาเรียกว่าสาธารณะนะครับ เจ้าของเพิ่นก็คือพอสงวนนะครับ เป็นป่าสงวนเนาะ นี่นะครับ เอา โอ้นี่ปู่ฤาษีเพิ่นนั่ง <coughs> โอ้ อนุโมทนาสาธุครับปู่สวัสดีครับสวัสดี
สาธุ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 อาเจริญธรรมทุกผู้ทุกคน
ได้มาอยู่ป่านี่โดนปานใดแล้วครับ
โอ้มันสิบ่10 ปีแล้วบ่ตั้งแต่ป่า66พุ่น
ครับ
ก็มาอยู่มาเฮ็ดมาสร้างแล้วหามันเป็นวัดเป็นสถานธรรมในภายภาคหน้าเราหมายตายจากเลย
บ่ได้หวัง ว่ามาเป็นเอายึดเป็นของเจ้าของ
บ่เลี้ยวบ่ให้ไผมาอยู่นำเนาะอยู่ผู้เดียวเนาะตายแล้วก็มาเป็นของหลวงคือเก่าเนาะ
ครับอันนี้
สร้างไว้หยังให้ลูกให้หลานแล้วหามันกลายเป็นวัดเป็นว่าเป็นที่พึ่งพาอาศัยให้ลูกหลานได้กราบได้ไหว้
ครับ อืม
บ่ได้สร้างเอาเจ้าของ
ครับ
สร้างขึ้นมานี่บ่แม่นหยังก็บ่ได้อันนี้บ่ได้เฮ็ดหยังมากมาย
ครับ
ก็เฮ็ดด้วยความเลื่อมใสใจศรัทธา
ครับ
แหวงเพื่อให้ลูกให้หลานหรือมันเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของลูกของหลานได้ก็แฮ่งดี
จักไรครับ ปู่อยู่เนี่ย
โอ้อัน เฮาก็อยู่ บ่บริเวณกวนนั่นที่จริงป่ามัน80กว่าไร่
แต่ว่าเฮาอยู่ซีกเดียวน้อยๆ
ซีกเดียวหน่อยๆ
เอาพออยู่
เอาพออยู่
บ่ได้เอามาเฮ็ดมาทำมาสร้างเป็นหัวไร่นาสวน
บ่ ได้ทำมาหากินหยัง
เอามาหมองเป็นปฏิบัติซื่อๆภูมิเจ้าที่เพิ่นเป็นใดปู่อยู่นี่ภูมิเจ้าที่เพิ่นแน่นอนบ่ฮะ
ก็อยู่แบบเงียบๆดีเลย คันคนมาปฏิบัติดีนี่ดีแท้แน่นอน
ครับ
เทวดาอยู่นี่ดี
แต่ว่าเทวดาอยู่นี่เพิ่นก็
ได้ความรู้ก็ได้จากนี้
ครับ
คนศรัทธาก็เกิดขึ้นจากนี้แต่ก่อนบ่มีฤทธิ์มีเดชหยังเฮ็ดหยังก็บ่เป็น
ครับ ครับ
เพิ่นมาสอนมาเฮ็ดมาทำจนคนได้มาเลี้ยงกายสังขารได้อยู่ได้สร้างพระสร้างหยังขึ้น
ครับ
ก็ย้อนเพิ่นบ่แม่นเจ้าของมีฤทธิ์เองเด้
ครับ
เทวดา
เทวดา
รู้ภูมิที่เพิ่น
แต่ว่าภูมิที่เพิ่น <coughs> เฮา
เฮาก็เป็นมนุษย์เนาะ เพียงแต่เฮาสวดมนต์ไหว้พระปฏิบัติให้เพิ่น
ตั้งแต่ผม สานี่มันสาหยังนี่สาขุดเองบ่หรือจั่งใด
โอ้สระนี่มันเป็นสระ
ของเขาบ่
พื้นที่หลวงตัวที่จริง
เขามาขุดเอาของมา
เจ้าของหน้าที่จริงเจ้าของหน้าเขา
ของอันนี้เป็นที่ดินเขาติ
อัน <coughs> มันก็ติดกับหน้าเขาเนาะ
ติดกับหน้าเขาเขาเลยขุดสาหม่องนี้ก็พอดีกับเฮาได้น้ำใช้เนาะ
ได้น้ำใส่
บัดนี้ภูมิเจ้าที่หม่องนี้แต่พัดผู้ขาเขามาเนี่ย มัน รู้สึกว่ามันเย็นมัน คือผู้ที่มีศีลมีธรรมอยู่ได้
โอ้อยู่ได้ตัวมัก
แม่นบ่เป็นจังซั่นบ่
มักคักมักคัก
ผู้ปฏิบัติอยู่ได้แม่นบ่นี่
คันผู้มาปฏิบัติแท้นี่รับรองว่าผู้นั้นบ่อดกิน
แต่ว่า
มองนี่
เพิ่นว่านี่ <coughs> ผู้ขาย่างเข้าไปเนาะย่างเข้าไปในถ้ำ หม่องเขาเห็นงูเด้ ย่างเข้าไป เอางูคือมาอยู่นี่
โอ้ซุมื้อบ่เห็นเด้
บ่เห็นเลยติ
บ่เห็นก็บ่กล้าเข้ากันระยานงูเนาะ
ขนหัวลุกเลยแม่เอา คือสิมาต้อนรับงูพี่น้องงูอยู่นี่ บัดนี้ ผู้ขาก็เลยตั้งจิตอธิษฐานถามอยู่ว่า ภูมิเจ้าที่หม่องนี้ดีจังซี่ก็ บ่แม่นปู่ฤาษีมาอยู่นี่นี่ก็บ่แม่นสิ ให้โชคมนุษย์มนา2ตัว3ตัวคนเขามาหาดีก็สิบ่เคยมีอยู่ติ มีบ่
มี3ตัวนี่ซุมอุดรนี่ถือ3ตัวงวด 117หรือ711เดี๋ยวผู้จำบ่ได้
ติ นั่น ครับ
จงรุ่นนี้รุ่นสิน
ครับ
งวดหนึ่งกะคนบรรทมนี่เขาจะเขาได้จักแสนบ่มันบ่ให้บอกคน
เออ
มันมาถวาย
เออ
20,000กับหัวหมูอีก9หัว
นั่นเห็นบ่แสดงว่า
เพราะว่า
ภูมิหม่องนี้ปู่ฤาษีสามภพนี่เราบ่ได้แสวงเงินเด้ครับแต่ว่ามาอยู่นี่คันเฮ็ดคันทำคันปฏิบัติดีเพิ่นก็ให้
โอ้อยากให้มาอยู่นำกันกันผู้ใดมีทุกข์ทางใจ
เออ
มีทุกข์ทางใจมาเฮ็ดเอาเด้อมันดีเองเฮ็ดให้เทวดาตาลิโตนการปฏิบัติบ่แม่นเฮ็ดแล้ว
ครับ บ่แม่นว่ามาล่อ
ให้เขาสั่งเฮาเด้
บ่แม่นมาล่อเอาของเขาแล้วก็ได้แล้วก็ไปเนี่ยพวกนั้นบ่เจริญแท้
บ่ไปได้บ่รอด
ครับ
เฮ็ดให้เพิ่นเห็นจนเพิ่นตาลิโตนเพิ่นก็ให้ฤทธิ์ให้เดชให้บารมีเฮาน่ะ
แต่ว่า เออ
ให้มนุษย์มนามาช่วยเหลือเฮา
ผู้ขาไปลอยมาแล้วเด้พี่น้องผู้ขาไปลอยมาแล้วปู่ฤาษีสามภพเขียนไว้นี่ ผู้ขาไปลอยมาแล้ว
เบิ่ง ลองเบิ่ง
เดี๋ยวให้จับโซ่ให้จักบาทแหน่เดี๋ยว
งูเนาะนี่เนี่ยคนมักตัวนี้
อันนี้ก็คือมนุษย์มนาพี่น้องนะปู่ฤาษีเพิ่นเขียนไว้แต่เหิงบูดแต่ว่าผู้ขาเข้าไปในอาสมวันนึงก็เลยลอยมาแม่นบ่นี่แม่นบ่นี่แม่นเขียนไว้เองบ่นี่
ลองเบิ่งสิ เอาเด้อเต็มก้อนยากเลย
ฮะ ป๊าดนี่ติเต็มก้อนยากเลยวันต่อไป
บ่มี
แก้ตัวถูกแท้บัดนี้อ๋ออันนี้ผู้
วัง หันมันได้17งวดก่อนมันได้86
โอ้ อันภูมิเจ้าที่ผู้ขามื้อนี้ก็ <coughs> ได้มีโอกาสมาหาลังเทื่อนี่ก็ นำโชคลาภไปบอกพี่บอกน้อง
แต่ลูกหลานก็ถือแต่ว่า
ให้ลูกหลานเพิ่นได้แล้ว ปู่ฤาษีสามภพนี่อยากได้ปูนอยากได้หยังเขาก็สิมาซอยตัวแม่นบ่คั่น
โอ้ปูนนั่นก็มีผู้เพิ่นศรัทธาเฮาอยู่เฮาบ่ได้ขอดอกไม่เคยขอลูกศิษย์นะส่วนมาก
ครับ ครับ ครับ
มีแต่ว่าปู่ขอบัญชีหน่อย
เออ
ช่วยปูน ปู่บ่กล้าขอเขาอย่างเขาเดือดร้อน ย่านหยังเขาบ่มีพ่อกิน
ปู่ บัญชีเฮาก็บ่มีฝากว่าแม่นติมีบ่
มีบัญชีเปิดไว้อยู่
แต่ว่าเขามาขอซั่นเขาก็โอนมา
เขามาขอบ่แม่นเฮาไปขอเขาเด้
เออเขาโอนมาให้ก็แล้วแต่
ถาม
เออครับ
เขาสิบอกเขาสิว่าปู่อยากเฮ็ดนำ
อืม
เขาก็โอนมาผู้ละพันผู้ละ500 2,000แล้วแต่ผู้เขาศรัทธา
ครับโอ้ นี่เนาะนี่เนาะ
เฮาก็เฮ็ด คือยังพระพุทธรูปนั่นปู่ก็มีเงินเท่าไหร่500ตัวนั้นนอกนั้นมีแต่ผู้อื่น
ครับ
จะสร้าง เฮ็ดให้เขาเห็น
บัดนี้ บัดนี้ก็ปู่ให้เรียบร้อยแล้วผู้ขาสิเอาให้พี่น้องได้เบิ่งเห็นคักๆนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งคักๆนะครับพี่น้องเห็นแล้วเนาะ ขออนุญาตปู่บัดนี้ไปเบิ่งอัน
อะไร
ไปเบิ่งหม่อง ผลงานที่ว่าปู่เพิ่นเฮ็ดเพิ่นทำเพิ่นสร้าง
โอ้
เพิ่นอยู่ อยู่ตนเดียวบ่ได้อยู่หลาย
อยู่ผู้เดียว
เออ เออแล้วบัดนี้ก็จังซี่เพิ่นเฮ็ดเองหมดนี่มีความหมายหลายอย่างหลายแนวอยู่นี่อันนี้ก็อันนี้ก็ปั้นเองบ่ปู่เนี่ย
โอ้นี่มีฤาษีเก่ามาเทให้
ฤาษีใดก็
เพิ่นมีพิมพ์อันนี้พิมพ์
อ๋อ
อันนี้เป็นของพิมพ์บัดนี้ปู่ว่าพิมพ์มันบ่งาม
พิมพ์มันก็ขนาดมีพิมพ์ยังก็ลือกระลาดอยู่เนาะ เออ
อันนี้พิมพ์ก็เลยบ่อยากได้พิมพ์
ครับ บัดนี้ก็อันนี้เฮ็ดเองบ่ครับ
อันนี้ปั้นหมดนาคก็ปั้น
นี่หน้ากระปั้นเนี่ยสิ
พระพุทธเจ้าก็ปั้นด้วยมือ
เอ้าคือขึ้นมาจั่งซี้มือ
มันจิตมันบอกจังซั่นเฮ็ดจังซั่นเด้
โอ้กิจเพิ่นว่าให้เฮ็ดแบบนี้ติปู่
เป็นการประทานพร และเบิกบาน
อื
นี่การให้การแบนี่คือให้การเบิกนี่คือให้พร
ม อ๋อ โอ้
การแบมือคือให้ลูกให้หลานให้สมความมุ่งมั่นปรารถนาจงรับเอาไป
อืม เทให้แบให้
ให้เลย
โอ้
ที่เบิกมือนี่คือทำให้พร
ครับให้พรแล้วก็เทมือให้แบมือให้
แบบมีความสุข
ครับ
คล้ายๆคนตีกลองฟ้อนล่ะ
ครับอืม
จังหวะเหมือนคนฟ้อน
อันนี้ได้มาแต่ไสบัดนี้ก้อนใหญ่ๆนี่เพชร
โอ้
เพชรนาคาเนี่ย
อันได้จักไผเอามาให้จำบ่ได้
นี่เพิ่นเอามาให้ใส่อยู่มือนี่ก็มีนี่ประทานพรให้
ในมือก็มี
อุณโลมนี่บ่มี นะครับอันนี้ก็คือถ่ายแบบนี้มันสิย้อนแสงจักหน่อย นะครับแล้วก็ แตะก่อนนี่มาอยู่หม่องอยู่หม่องแรกๆหม่องใด
นี่มองสวดมนต์นี่แหละ
นี่ หม่องแรกเล่นบ่นี่
มองได้ความรู้จากนี่
นี่ที่หม่องได้ความรู้นี่ เสาสี่ต้น
เสาสี่ต้น
เกิดจากความรู้จากหม่องนี้เสาสี่ต้น
ได้ความรู้ได้อีหยังซอยผู้ซอยคนได้จากจุดนี้
ครับ
บ่มีมนุษย์มาสอนวิชาอาคมดอก
อ๋อ
คนศรัทธาก็เกิดจาก
อันนี้คือฐานหม่องนอน
มองนอน
อันนี้หม่องนอนนะครับท่านผู้ชมนะครับ อันนั้นก็เป็นหม่องฐานหม่องว่าง
พระ
องค์พระเนาะ
องค์พระ
อันนี้ก็ปั้นเองบ่
ปั้นเอง
อันนี้ปู่หยังนี่
ปู่ฤาษีตาไฟ
ปู่ฤาษีตาไฟ โอ้นี่ปู่ฤาษีตาไฟนี่เก่งแท้ๆเด้นี่บ่ธรรมดา
ปู่ฤาษีตาไฟ
ผู้ขากะอยู่กับปู่ฤาษีตาไฟ นะครับก็ย้อนเพิ่นดึงจิตดึงใจให้เขามา
สวดจนว่ามีแสงขึ้นจากนี่5 ดวงครับพวกเช่าให้เช่าหน้านี่มาถามเงินว่ากูเฮ็ดห้ยังกูเฮ็ดหยังสนอกกูเฮ็ดหยังเปลี่ยนสนอก
นี่ติ โอ
เขาพากันย่าน
เขา
ลอยไปเลยมันขึ้นจากนี้เลย แล้วก็ลอยไปเหมือนเครื่องบินเลยตีคู่กันไปทั้ง5ดวงเลย
ครับ
แล้วก็กลับมา
อืม
จนชาวบ้านเขาแตกตื่นมาถาม พวกที่นอนให้นอนหน้าสมัยตะกี้
ผู้ขาละว่าแต่มันอยู่นำบ้านเด้นี่
บ่อยู่บ่เป็นว่านอนบ่ได้นอนบ่ค่อยหลับ
อยู่นำบ้านอยู่นำ อยู่ป่าปนอยู่นำหมู่บ้านหมู่นั่นจังซี่เห็นแต่ฤาษีเพิ่นก็อยู่แบบนั้นซะดอก
บ่ อันนั้นเพิ่นฤาษีครอบครัวเพิ่นเลี้ยงชีพ
โอ้ฤาษีครอบครัวเฮานี่สมถะ
สมถะมีก็ได้บ่มีก็อยู่ได้
ครับ อ๋อ นี่นะครับ
อยู่แบบธรรมชาติเขาเรียกว่าธรรมชาติ
เขาเรียก
ทำตัวเป็นธรรมชาติ
ธรรมชาติบำบัดจิต
บำบัดจิตแต่ก็บ่ถึงกับพระผู้เพิ่นบรรลุ
ครับ
เฮาก็อยู่แบบธรรมชาติ ทำตัวให้กลมกลืนธรรมชาติคือให้มีสุขในจิตในใจหน่อยที่สุด
ครับ เนี่ยเสียงจักจั่นเสียงเล่ไล่เสียงธรรมชาติเนาะ
ธรรมชาติน่าเฮ็ดก็หลายเด้
ครับ
ต้นไม้ก็ร่มรื่นนอนเล่นได้สบาย
บัดนี้เฮาก็สิไปนั่งอยู่จุดนั้นก่อนบัดนี้มันค่อยเย็น นะครับก็อยู่แบบนี้แหละครับบ่ได้มีบ้านใหญ่ตะกี้มันบ่มีสังกะสี
บ่แต่ก่อนใส่เทียนไปขอน้ำวัด ส่วนมากเทียนหมดที่ไปขอบูชาน้ำวัดมาไต่
เออ อ๋อ
สวดมนต์ เพราะแต่ก่อนเดี๋ยวนี้มันก็เจริญมากก็ได้ แสงอาทิตย์ ก็เอาแสงอาทิตย์น้อย
โอ้
คู่ละพันกว่าบาท เอามาใส่พอได้ใส่สวดมนต์ก็มีสองหลอด
ครับ เอานะครับเดี๋ยว
บรรยากาศดีมันเย็น
พี่น้อง บรรยากาศดีนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์นะครับช่อง
โอ้ยมานั่งปฏิบัติเด้
ตามห้อยอารยธรรมนะครับ
อจังไดคุณศีลคุณธรรมคุณบารมีซุมดวงจิตดวงญาณ
ครับ
ภูมิแต่คุณพวกที่มีองค์มีญาณนี่ใจดีเด้
ครับ
คอยนับถือเขาจะได้ในจิตใจกว้างขวางชอบทำบุญ
ครับ
ใจดีใจงามเกินพวกมีองค์มีญาณบ่มี
ครับ
แต่ลางคนกับปล่อยโตจนอันนี่เลยดูบ่งาม
ครับ
คนที่มีสติที่มีองค์มีญาณนั่นดีมากๆคนที่ไม่มีสติดูแล้วไม่สวยไม่น่าเคารพ
ครับ
ไม่น่าศรัทธากับคนที่ปกติ
มีองค์มีญาณก็จริงอยู่ได้ปู่แต่ว่าผู้บางคนนี่เอาแต่ใดก็มี มีองค์มีญาณเนี่ยเพิ่นให้มานี่คือมาทนุบำรุงพระพุทธศาสนาผู้ลางคนแก้กรรมตัดกรรมผูกดวงอันนั้นนี่ก็เทละหมื่น 20,000เทละ 5,000 6,000อันนั้นเขาเรียกว่ามันเป็นการเรียกหากิน
บ่เคยได้คือเพิ่นดอก
เออ
แล้วแต่เขาสิให้
อันนี้ก็หมายถึงว่าพวกที่เขามีอีหยังเฮ็ดอันนั้นนี่แล้วเฮาก็บ่ได้เรียกร้องดอกแต่เฮาก็
บ่
เว้าไปซื่อๆแต่ว่าถ้าผู้ที่มีองค์มีญาณแล้วก็ทนุบำรุงพุทธศาสนาหรือสร้างบุญสร้างกุศลอันนั้นคือยอมรับ
ยอมรับ
ครับ เนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไปนะครับพี่น้องเดี๋ยวสิมีหยังเด็ดๆนะครับปู่ฤาษีเพิ่นสิเว้าสู่ฟังว่า
วัน
เรื่องเล่าของการ รักษาหรือมนุษย์มาขอความช่วยเหลือเนี่ยมันเป็นไปอย่างใดนะครับอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดแชร์ผู้ใดอยากไปอยากมาแบบใดนั่นนะครับติดตามช่องของเฮากันแล้วกันนะครับ